ดนางนพมาศหน่อยแหม
ที่ไปไซคะที่ไปลอยกระทง
ไปลอยกระทง
หนูต้องถือกระทงเลยนะ
อนาคตสิว่าได้ประกวดนางงามสบคืองามจังลูก
เออ
ไหนลองลองแนะนำตัวดิ
สวัสดีครับ
ไม่ไม่ใช่หมายถึงแบบแบบนางงามเหรอลูก
เขาจะมาสวัสดีครับจังไหน
แบบนางงาม
เอาสวย
หมายเลขหนึ่งอืม
หมายเลขหนึ่ง
นะเด็กหญิง
นาง เด็กหญิง
ปวีปวีรัตน์แข่งขัน
ปวีรัตน์แข่งขัน
จากชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
จากมัธยมศึกษาปีที่หก
ครูประจำชั้น
ครูประจำชั้นแม่ใหญ่นุจรี
ไม่ใหญ่
คติประจำใจ
คุณครูครู
คติคติประจำใจ
คืออะไรคะ
คติประจำใจ
ติประจำใจ
ฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะ
ฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะเฮ้
ขอฝากน้องอาอายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องอีกสักคนน้ำแน่กันแล้วกันค่ะระหว่างเนอะ
ขออีหลาหน่อยขอฝากหลาขอฝากน้องอาอายไว้เป็นลูกเป็นหลานพี่น้องอีกจักคนในด้วยค่ะ
เออแม่มาขึ้นไปหาสุดไม่ใส่สวยแต่ว่า
นี่นายมีกระทงปะ
นี่ค่ะ
อันใหญ่ไหม
มามี่ มามี่ไปซื้อให้
เนี่ยเขาตาม
กระทง
ไม่ไม่ลูก
เทรนนะครับวันลอยกระทงเขาก็ใส่ชุดนางนพมาศนี่สงกรารนะคดีใส่สุดนางสงกรารนะปีใหม่ว่าใส่สุดเซนตาคลอสเด้อ
เรียนจ้าโค้ดเดี๋ยวจะใส่ขึ้นเวที
พวกมีกระทงหน่อยบ่ลูก
มีค่ะมามี่ไปซื้อให้
หนักหรือเบา
เออ
เบามากเพราะว่า
เออ
เสียด
มันเป็น
ไม่
กระทง
สายตาของอาย
เบาเดี๋ยวหนูต้องจับหนูต้องจับดีๆแล้วมันจะหลุดมือ
อืม
อันนี้พี่แพรใส่สีม่วง
เอามาน้องหอยเบิ่ง
โอ้ใส่สุดนี่เขาไปเป็นสาวเลยอ่ะ
เอามาน้องหอยเบิ่งมัน
เฮ้ยสวยจังเลย
ที่หนึ่งปะเนี่ย
อันนี้วิกผมอะไรชอนเหรอ
ออร์ชออนแอร์
มีความบรชันเหรอป้าจัวได้เหตุฐานให้ขอบคุณครับ
อัดสเปรย์ด้วยค่ะไม่ต้องคิดว่าลม
ดัง
อัดสเปรย์แล้วก็เป่าลมเย็น
แม่ทำเองเหรอ
ไม่ค่ะ สั่งข้างนอก
อ๋อพี่ใส่หัวนะ
ไม่ต้องบมือ
อ๋อ
แม่มันหลุดเลย
ขอบคุณครับ อันนี้หัวแม่อาอายครับผม
แม่นกค่ะ แม่นกน้อยไรพร
หัวแม่นก
ไม่เอาหรอกค่ะ
แม่นกน้อยพงศกร
อัดสเปรย์กันเด้อ
เออ
ว้ายดาบออก
โอ้ยเห็นดากแม่บรรลุนเหรอบัน
หมานได้นี่
เอ้
นี่อะไรจะหมาน
ย บ่บ่เป็นหมาหนึ่งซวยเนาะลูกบัดนี้
หมานต้องหมานว่าแม่หมานลาวแล้ววันนี้หนึ่งห้า
ใช่มาด
โอ้ ย
วันละกระทงไงลูก
กล่องจุ่มแล้วล่ะ
เออ
กองจุ่ม
แม่ถูกเลขตั้งสองหมื่นแม่ไม่เห็นซื้อให้หนูเลย
เออโอ้สวยสวยสวย
อันนี้จะมาว่าพื้นแม่วันลืมค่ะพ่อ
มันต้องอวยยศแม่มากันเนี่ย ในหันหลังนี่หันหลังนี่พ่อดูอ้าผมกับงามพี่น้อง
วันนี้จะมาอวยอ่ามาอวยคุณแม่มันนะคะอ่ารีวิวแบบไม่อวยนะคะ
อืม
ก็คือคุณแม่นี่เวลาแต่งหน้าบางวันก็จะอารมณ์ดีบางวันก็จะอารมณ์ไม่ดีนะ
ถ้าอารมณ์ไม่ดี
ถ้าอารมณ์ไม่ดีอ่าคิ้วหนูก็จะไม่ถอกันนะ
ยุมมาเลยใช่ไหม
เหนียวเลยค่ะ เวลาทำผมไม่มาก็จะทำแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าอารมณ์ดีก็จะค่อยๆทำค่ะ
ว้าว
วางเด้อแม่มาเลย
คุณไหล
ทางสาวน้อยมาแจกเลย
สวยมากครับพี่น้องนั่งหนกขมาดหน่อยบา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 ยแม่แม่เขาลูก
บ๊ายบายค่ะถ้าพ่อมีตัวเลขติดตรงนี้น่าจะดี
บายบายค่ะ
โอ้
อืมก็
ไม่
ทำเองเลย
บอกเขาจัดสรรให้
ไม่บอกพี่อุ้ม ไม่บอกพี่อุ้มซื้อมา
บอสบางงามดอกอ๋องสิล่ะอีกแล้ว สวยแล้ว
พ่อเพลงที่พ่อให้แกะร้องได้แล้วนะคะ
เพลงอะไร
กินหนมเขมร
เออ
อะลองเจมเปิล
อ่าขึ้นต้นว่าอะไรคะ
บองลอบองเอ้ยบองลอค่ะแม่สำหรับแม่
ไม่ใช่
เอา
อัลเลาะห์บังเอย
เออเออตัวพอต้องว่าเปลี่ยนเนาะ
บังอัลเลาะห์ทำไมซัมกุญแจซัมกุญแจบังเอย
สาวหมอลำ
ไม่อยากคิดเฉยจะพอได้ไหมเอ่ย
พอได้ไหมพี่ใช่ไหนบอกว่าร้องได้แล้ว
พอได้ไหมพี่ชาย
อ่าสรุปว่าผู้ใดร้องได้
เออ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 
เออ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 
เออ
รูปหล่อตากลม
รูปหล่อตาคม
ได้ต้องกลับไม่ได้
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ
เออ
ฝึกน้ำเพลงก่อน
นะผู้ใดแนะนำตัว
อื มเพลงที่หนูจะแกะมีห้าเพลง
อืม
มีเพลงเกี่ยวข้าวดอรอแฟน
เออ
ย่านก แล้วก็มักผัวเขา เห็นใจยันบางว่างไหมสักวัน
อืม
แล้วก็คนที่เลิกกับพี่ไปแล้ว ยังมีวี่แววที่จะคืนมาใหม่ข้อมูลมากไม่อยากรัก
อืม
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คือเพลง
อืม
เอ่อผิดหวัง
เออ
ถึงน้ำตาพังยังกินข้าวแซ่บ
เอออาดน้ำนกพมาดหน่อยแหม
ที่ไปใช้คะ ที่ไปลอยกระทง
ลอยกระทง
หนูต้องถือกระทงไหมคะ
หนูมี
อนาคตสิว่าได้ประกวดนางงามสบคืองามจังลูก
เออ
ไหนลองลองแนะนำตัวดิ
สวัสดีครับ
ไม่ไม่ใช่หมายถึงแบบแบบนางงามเหรอลูก
เอาจะมาสวัสดีครับจังไหน
แบบนางงาม
เอาสวย
หมายเลขหนึ่งอืม
หมายเลขหนึ่ง
นะเด็กหญิง
นางเด็กหญิง
ปวีปวีรัตน์แข่งขัน
ปวีรัตน์แข่งขัน
จากชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
จากมัธยมศึกษาปีที่หก
ครูประจำชั้น
ครูประจำชั้นแม่ใหญ่นุจรี
ไม่ใหญ่
คติประจำใจ
คุณครูครู
คติคติประจำใจ
คืออะไรคะ
คติประจำใจ
ติประจำใจ
ฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะ
ฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะเฮ้
ขอฝากน้องอาอายไว้ใน.